ผมแข่งอะตอนผมแข่งอะไรแม่งพูดทุกตอนเลย
พร่ำไปเรื่อยเอาขวดฟาดหัวแม่เลย
ขนาดฟาดอยู่อะพูด พูดซะ บังนุชมาไหมครับ ไม่มาครับบังนุชไปซื้อแป้งให้แม่ทำกะหรี่ปั๊บอยู่
โอ้
โคตรเสียอะ
ผมนี่เขินเนี่ยคนดูขำตึมเลย
คนบ้านแม่ง ขำจริงก็ดูขำจริง
อะไรอ้วน อ้วน อะไรนี่
ไม่ ไม่แต่มันแต่มันมันแม่งแซวจริงมันแม่งแซวยับเลย พวกว่า พวกว่าวันนี้อัคนีเดอะแบก <laughs> จะตายอยู่แล้ว
เออก็บอกว่ากองหลังกองกลางในดวงใจเนี่ย
เลิฟเหมือนเดิมเลิฟเหมือนเดิม
ยอมอยู่คนเดียว
รออยู่คนเดียวตอนนี้รอกองหลังที่ดีที่สุดในโลก
คนภาคดูอยู่
คนภาคดูอยู่เป็นเรื่องแล้วอ้วน
ฮะ
คนก็บอกว่าคนภาคดูอยู่นี่
ที่ป่ายแล้วขอโทษนะครับ
เฮ้ย
ผมแค่บอกบังผม
ว่างๆว่างๆเอาเอาไม้ดักตี
เอาบังอย่าพูดงั้นดิดักตีเลยไง
เอาไม้ดักตีเลย
ดักตีเขาสวนผมแล้วมั่งเปิดยิงโป้งเดียวตาจอดเลยดิ ผมผมนอนน็อกบังช่วยผมปะเนี่ย
เออทางใครทางมันหมดแล้ว
โอ้โหพูดงี้ไปไปแล้ว
ลูกปืน ลูกปืน ลูกปืนเนาะใครจะยืนรับเนาะ
อ้าว ผมรักบังผมก็ยืนรับได้เหมือนกันอะ
โอ้
อ่ะใครใครยิงมาผมยืนรับเลย
นี่ซึ้ง ซึ้งจัด
ร้องไห้เลยบัง
น้ำตาจะไหลเนี่ย
เออเดี๋ยวคนดูก็เอาไปลงอีก คนดูเอาไปลงป่ะ
คนดูเอาลูกช็อตอ่ะอย่าเอาช็อตที่ไปตีอย่า คนภาคเลย
เอออย่าเอาจอดที่พูดอะไรลงไปเด้พูดเอาพูดดีๆลงไปเด้
คนดูคนดูขำเนี่ย
คนดูขำคนลั่นนะบอกว่าบังไปซื้ออันนี้อยู่ บอกว่าบังไปซื้อแป้งให้มา
เนี่ยเนี่ยเองเองเองเริ่มไม่ใช่แล้วเองเริ่มจี้เองแล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่คนดูขำลั่นจริง
คนดูขำ
บังใส่พื้นหลัง
ดูรถครับ
เขาบอกให้บังใส่พื้นหลัง
กูใส่พื้นหลังก็มึนหัวดิอ้วน
ใส่รูปนักฟุตบอลเนี่ยบุญรูปเราไง
มันมีเหรอ
มีบังไปเพิ่มใส่พื้นหลังโอ้ยขอบคุณครับ
เองก็พูดไป
คิดคิดไอดีเท่าไรไม่เห็นว่าเรา จะ ดีกัน
เปลี่ยนจากเปลี่ยนจากเรียกคนดู เป็นพี่พี่แม่แม่ดีกว่าค่ะ
นี่แตงก็ไหล
บังมันจะบินวะ
บางถึงบ้านยังเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วเนี่ย
ไกลป่ะ
ไม่ไกลอีกสองสามนาที
จะได้อะไรในบ้านเนี่ย
อ่ะ
ขับไปไลฟ์ที่หอ
ยินดีต้อนรับเสมอ เมื่อไหร่บางนุชจะมานอนหอครับเพราะว่ามาอย่างนี้
พี่เตไปหาสาวเปล่า
อยู่ที่นอนมั้งไม่รู้ว่า
โอ้คนดูก็บอกว่าอ้วนยิงอย่างสวยทั้งสีรูเลยโอ้จริงจริงครับผมเห็นอยู่คนดู
ขอบคุณครับเห็นแล้วตัวเองดูเปล่าไม่รู้
ดู
ผมยิงนาทีเท่าไหร่ ผมยิงนาทีเท่าไหร่
พี่สิบเมตรพี่เห็นอยู่พี่เห็นอยู่นาที
เฮ้ยผมยิงที่เท่าไหร่บ้าง
สิบสิบเมตร
ผมเปลี่ยนออกตอนไหน
ฮะ
ผมเปลี่ยนออกตอนไหน
สิบสอง
มัวตลอดเลยเปลี่ยนออกสิบสองก็จบเวลาแล้ว
บ้าเองอะบ้ามั่ว มั่ว
เวลามันเล่นแค่สิบสองนาทีบ้าง
อ้าวเหรอ สงสัยพี่ดูผิดช่องว่ะโทษที
โอ้โหเจ้าดูช่องไหนเนี่ย
น่าจะผิดช่อง
รู้จะตัวหรือมิเนี่ยมันเนี่ย
เออ เหลือไม่ดี
ลำไม่ดีโต้ปีกับกองดักซัมมาดีโตดีกับกอง
แต่พี่ดูผิด เขาบอก เขาบอกว่าอ้วนอะไรเนี่ยว่าไม่ทัน
อะไรเดี๋ยวเขาบอกบังอย่าแถ บังคนในไลฟ์
อันนี้พูดเองวะเนี่ยพี่ยังไม่เห็นเลย
เอ้ยจริงในไลฟ์ผมในไลฟ์ผมเขาบอกว่าบังอย่าแถบังอย่าแถคนมันนะ
ในไลฟ์เองคนดูอะไร
แปดพันสาม ตอนเที่ยงอะไร
เขาถามว่าวันนี้
แล้วคนบ้าคน
วันนี้อ้วนนอนวันนี้อ้วนงอนยังครับ
จริงบัง บังเขาบอกจริง
จริงจัง
คู่จริง ออนขี้ออนมากมั่วและ โอ้ยคิดว่าส่งปาวาน
แหอะไรครับ
ตั้งโปรไฟล์เป็นปาวานเฉยป้อมจนกี่โมงเนี่ยอีกสามนาทีลงไลน์แล้ว
เออพักผ่อนนั่นแล้วเป็นนักกีฬา
จะไป จะไปพักกระผ่อนพักกระผ่อนนอนได้เลย
ต้องพักผ่อนรู้เปล่า
ตัวเองไม่พักผ่อนเลยมั้ง
ไม่ใช่ไปโทรหาสาวนะ พักอะไรล่ะพี่พักเต็มอิ่มแล้ววันเนี้ย
เรื่องสาวไม่มุ่งครับ
โอ้ อันนั้นอ้าปากเองลองอ้าปาก ถ้าลิ้นไก่กระตุกกระดิกแสดงว่าโม้นาด กระดุกกระดิก
อยู่อยู่นิ่งเลย
ไม่มุ่งจริงเหรอเนี่ยคนดูขำกากจัดอ่ะ
วันงอนตัวห้า พรุ่งนี้พี่รู้พามาเหรอใช่ครับพี่ป้อมนอนได้แล้วไหนแม่คนดูบอกนอนได้แล้วบังนุชแม่ผมไปกี่
ไปไปนอนไปนอนได้แล้ว
คิดคิดนี่นี่
เป็น เดี๋ยวนะเดี๋ยวไหนว่างๆมันไลฟ์พี่ก็ได้
โอ้ผมไลฟ์กับบังได้ทุกเมื่อ
ถ้าไม่ลืมนะ
ผมบังผมไลฟ์กับบังได้ทุกตลอดเวลาทุกชั่วโมงอะ ถ้าเน็ตมีนะ
วันนี้อ้วนงอนยังครับอ่ะ
ผมไม่ได้งอนอะไรแล้วไม่เป็นไรแล้วมั่วนั่นแหละ คนดูอย่าแซวเยอะดิไม่ต้องมาแซวแล้วผม ไม่เอาแล้วไม่คุยกับคนดูแล้ว
เขาบอกว่าจินจิน
จิ้นอะไร
คืออะไรอ้วน
ฮะ
จิ้น
จินจินจิน
คู่คู่กัน
เออเออ
คู่จิ้นไง
จิน จิน
คู่จิ้นน่ะ
จิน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 
คู่จิ้นดิบางจุ๊บผมก็เป็นคู่จิ้น
คือคืออะไรพี่ไม่รู้เลย
บางจุ๊บผมเขาบอกเป็นคู่จิ้นแหละ
ใช่เหรอ
พวกเอาไปลงดังหมดแล้วนะจิ้นจุ๊บผมอะ
อืม
เออจิ้นนะเนี่ยเขาว่าเผลอจิ้นนะ
มันจะไล่ตีหัวเลย
เขินนะป้าน่ะไม่เขินปกติอยู่แล้วใช่บางเราทำปกติเนาะ
ใช่ปกติครับปกติครับอย่าตกใจครับคนดูสามคำอย่าตกใจ
ผมให้สามคำเลยจะตกใจ น้องปั๊มเก่งขอบคุณครับ
เออคนดูไม่เคยเห็นครับ
คนดูไม่เห็นหรอกคนดูอ่ะอยู่ข้างนอกคนในเขารู้กัน
เป็นอย่างนี้ครับ
บอมไปสุรินทร์บ้านเรา
มองไปสุรินทร์ครับผมเนี่ยตีตั๋วอยู่ครับ นั่งรอรถอยู่
ไปทำไมตุลิน บางไปทำไมตุลิน
พี่มาทำฟันพี่บอกคนดูพี่บอกคนดูว่ามาจัดฟันเนี่ย
บางไปทำไมตุลิน โอ้ยดัดปันเด้มนุษย์เหล็กดัดปันเหล็กเด็กใครเด้
เออเออจี้จี้แล้วจี้แล้ว
บางนุชปันเหล็กเด็กใครเด้อ
เขาถามว่าบางนุชดุไหมอ้วน
โอ้โหโคตรดูดูอย่าไปยุ่งดิ
มึงรถก็มาเลย
ผมโดนต่อยทุกวันอ่ะเอาดิ
นี่นี่อันนี้แฉนะอันนี้ไม่ใช่นะคนดูอันนี้พูดอันนี้
ฟ้อง อ๋ออ๋ออันนี้ได้อันนี้ได้แชร์อ๋อตัวตัวตัว
เรื่อยนะ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะคนดู
ผมบอกเล่นรักกันดีตีกันตาย
ดูดู รักกันดีเตียนตายครับ
นิดหน่อยปล่อยผ่าน
ปล่อยแล้วงอนไหมป้อม
หัวจัดอะ เนี่ยบางก็แซวแต่อย่างเงี้ย
คนดูอ้วนอ้วนแก้มแดงจัด
คิด เท่าไหร่ไม่เห็นว่าเอา
คนดูชอบดิเจอพวกผมเล่าอ่ะ
อะไรอ่ะว่าพวกผมคุยกันคุณดูก็เนี่ยลงคลิปเป็นเป็นเล่นนั่นเต้นเต้นเต้นหมดแล้ว
เรียกคนดูว่าพี่ๆได้ไหม
ว่าไงครับน้อง
อ้วนโอ้โหอ้วนปั่นจัดอะ
ๆขอโทษนะ
พี่วันนั้นพี่เข้าไปเลื่อนไปเจอใน TikTok อ่ะ มีเรามีคนลงรูปพี่ใช่ไหม แล้วเขาก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์อ่ะทำกระเป๋ากระเป๋าตังตกอ่ะ ที่เป็นหมากภูอ่ะ <laughs> เองเคยเห็นไหมที่เคี้ยวหมากอ่ะ ปาดหมากอ่ะ
คนดูใครเคี้ยวหมากบอกมาตรง
นั่นแหละคนดูบอก
ป้าป้าครับเคี้ยวหมากบอกครับ
โอ้โห
ขอโทษครับ
คนดูคนโอ้ยดูว่า แมวเคี้ยว โอ้โหเขาบอกแรงมากนะอูป้อมพูดอะไรแรงมากป้าป้า
ขอโทษครับ
ขอโทษคนดูเลย อ๋อ
ขอโทษครับงอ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 
งั้นพี่ถึงบ้านแล้ว
เฮ้ยเราลงลงบ้านเลยลงเข้าห้องเลย
เนี่ยไม่ถึงแล้วเนี่ย
ต้องงานดีบางต้องเข้าห้องมาไลฟ์กันแล้วเราไหมจะจะลงไลฟ์แล้วจะลงไลฟ์แล้วนี่ คนดูคนดูบอกให้ไปนอนได้ไหม
ไม่ถึง ไม่ถึงแล้วพรุ่งนี้เองออกกี่โมงแล้ว
พรุ่งนี้เบอร์ออกเจ็ดโมงมั้งมั้ง
บ้าออกเช้าโพด
มันก็ไกลอยู่ได้ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
ใช่เหรอ
อยู่มะ
เดี๋ยวใส่
มะซ้อมันเลยมีนบุรีไปอีกว่าบางใช่ปะ
ใช่
ก็ชั่วโมงหนึ่ง
เหรอ ชั่วโมงฝ่าไหม
ก็ฝ่าๆอยู่เด้ โอ้ป้าป้าบอก
เนี่ยพี่
เขาดูไม่บางนุชพี่พี่เขาบอกว่างอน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 
ว่า อะ
คนดูบอกงอนหมดเลย
เออ โอ้โหคนดูบอกงอนเหรอ ผมถึงบ้านละ
คนดูบางนุชถึงบ้านแล้วครับ เนี่ยคนดูดูเข้าห้องโคตรหล่อดูแต่งตัวดีดูการแต่งตัวดี วันนี้ใส่กับนาฬิกงนาฬิกาเด้ใส่ทองเส้นละสลึงอะ
อ้วนอ้วนเป็นไรอ้วนชอบแซะจังเลยอ้วนเป็นไรกับพี่ไหมนี่
ผมก็เป็นน้องบางนี่แหละ
อ้วนเป็นไรกับพี่ปะ
เป็นน้องสุดที่รักสุดที่ love สุดที่รัก love love ในบางบางโจท่าถ่ายถ่าย ถ่ายนี้วันนี้ได้ถ่ายไอไออะไรลงดอรี่อะ
แบบเนี้ยนะ
เนี่ย
อ้วนทำไมชอบจี้พี่วะ
ดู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 บางนู้นใส่นาฬิกาโคตรหล่อคนดูดูดิ เห็นนะเห็นนะโอ้โหโคตรเฟี้ยวบางผมอยู่แล้ว
เอ็งมาเอ็งขึ้นไลฟ์ช้าไปหน่อย
ทำไม
จะได้โม้เนี่ยคนดูก็ขำกี้ก้ากกี้ก้าเนี่ย
ขำผมเยอะด้วยเนี่ย ไม่ผมไปลงไลน์แล้วผมจะไปนอนแล้วนะ
เออเดี๋ยวอ้วนก็ต้องนอนละ
ขอดูบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
อ้วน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 จี้ผมดิ
ผมไม่ได้จี้ผมบอกเฉยๆว่า
โอ้ป้าป้าเขาไล่เองอ่ะ
โอ้โหไปก็ได้
ผู้เล่นผู้เล่น
ไม่ผมจะลงไลฟ์อยู่แล้วเพราะมันเกินเวลาแล้วบอกคนดูไว้ยี่สิบนี่สามารถแล้ว
โอ้โห
คนดูคนดูบ๊ายบายครับคนดูบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
เรียกป้าอีกแล้ว เจอกันน้องเจอกันน้อง พักผ่อนพักผ่อน
บ๊ายครับรังนะจุ๊บจุ๊บรังนะจุ๊บ
ฝันดีน้องฝันดีน้อง
มันดีครับรังนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บจุ๊บฝันดีนะ
ไปแล้ว
นี่เป็นไลฟ์ของน้องป้อมกับบังนุชนะทุกคนนี่ไลฟ์กันน่ารัก